ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอา ลูกๆ หลานๆ ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ หนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็มีดหมอของหลวงพ่อเทศวัดสระทะเลนะครับ วันนี้เอามาให้ชมกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ทางเลือกนะครับ การพิจารณานะครับ มีดยุบต้นนะครับ มีดยุบต้นนั้นนะครับ อย่างของหลวงพ่อเดิมนี้นะครับ มีดยุบต้นนะครับ ก็จะมีด้ามไม้นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ แล้วก็มีทั้งขนาดใหญ่และก็ขนาดเล็กนะครับ เล่มนี้นะครับ ถือว่าขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ความยาวรวมด้าม 16 นิ้วนะครับ ใบ 10 นิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเก่านะครับ เป็นร้อยปีนะครับ โอ้โห นะครับ ดูครับ ที่รัดนะครับ เก่านั้นนะครับ ชำรุดนะครับ ไม่สวยงามนะครับ เจ้าของเดิมนะครับ เขาก็ไปรัดหวายมาใหม่นะครับ เอาอันเก่าออกไปนะครับ น่าจะเป็นเหล็กตีแบบพับนะครับ แบบยุคโบราณสมัยเก่านะครับ ครับ น่าจะชำรุดหรือว่าผุอะไรเงี้ยนะครับ ไม่สวยงามนะครับ เป็นสนิมนะครับ เนื่องจากว่าคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนนะครับ เขาพกพานะครับ เหน็บกับเอวนะครับ ก็อาจจะเป็นสนิมนะครับ แต่ถ้าหวายอย่างนี้นะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ ทนทานนะครับ นี่นะครับ แต่สมัยทุกวันนี้ไม่ได้พกนะครับ ก็ใช้ไว้ประจำบ้านนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันภัยร้ายต่างๆ นะครับ ไม่เหมือนคนรุ่นก่อนนะครับ คนรุ่นก่อนเนี่ยก็พกนะครับ พกเหน็บกับเอวนะครับ เรียกว่าตื่นขึ้นมาก็พกกันแล้วนะครับ นี่นะครับ คนรุ่นเก่าๆ เขาใช้กันแบบนี้นะครับ เหล็กหล่อดำผสมเงินนะครับ สนิมไม่กินนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ เล่มนี้นะครับ นี่นะครับ ไม้เก่าไม้ร้อยปีนะครับ เราก็ต้องมาดูนะครับ รอยเหี่ยว รอยยุบ รอย ใช้งานกันแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับ ช่างนะครับเขาทำความสะอาดนะครับ เขาขัดออกนะครับ ก็เลยเห็นเนื้อไม้นะครับ เพราะว่าไปรัดหวายนะครับ เขาก็ถูออกนะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ หวายนะครับเพิ่งรัดมาใหม่นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ แน่นหนานะครับ แบบนี้ใช้ไปอีก100 ปีก็ไม่เป็นอะไรนะครับ นี่นะครับ ความยาวรวมด้าม 16 นิ้วนะครับ ใบอยู่ที่ 10 นิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับ นี่โอ้โหดูครับ ภายในนะครับทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ นี่โอ้โหนะครับ ไม้นี่เบาเลยนะครับ ไม้เบานะครับ ความแห้งของไม้นะครับ นี่นะครับ เราก็มาดูบนใบมีดกันนะครับ นี่นะครับ เหล็กรุ่นเก่านั้นจะต้องเป็นแบบนี้นะครับ ออกเขียวๆคำๆนวลๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ มีจุดต้นนะครับ ก็จะดูรอยตอกในร่องนี้นะครับ นี่นะครับ ลายกระหนกนะครับ สวยงามนะครับ โอ้โหนะครับนี่นะครับ ลายกระหนกดอกไม้นะครับ มีจุดต้นนะครับ นี่นะครับ ตอกอักขระนะครับไว้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ ตอกไว้ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากสุดยอดนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแน่นอนนะครับ นี่นะครับ โอ้โหดูเหล็กนะครับ ขนาดเป็นร้อยปีนะครับ เหล็กยังดีอยู่เลยนะครับ ดูการเข้าคลั่งนะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีสลับสับเปลี่ยนนะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เล่มใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับ ราคาก็ไม่สูงนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ โทรมาปรึกษาพูดคุยกันนะครับ นี่นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมนะครับ นี่นะครับ โทรมาที่เบอร์ 0885861329 นะครับ ลายเสมาใบโพครึ่งใบนะครับ นี่นะครับ สนใจเล่มนี้นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ สวยงามมากนะครับ สุดยอดนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ปราบพวกผีปีศาจ คุณไสยมนต์ดำนะครับ นี่นะครับ ในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีนะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ เล่มนี้นะครับ ก็100 กว่าปีเหมือนกันนะครับ โอ้โหนะครับ ดูงานะครับ นี่นะครับ ปลายของงานะครับ นี่นะครับ เรียกว่างาขนายนะครับ นี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ดูครับ เหล็กหล่อดำผสมเงินนะครับ สนิมไม่กินนะครับ ขนาดเป็นร้อยปีนะครับ นี่นะครับ ดูที่ไม้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ รอยเหี่ยวรอยยุบของไม้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เล่มนี้นะครับ ที่รัดฝักอย่างนี้นะครับ เขาเอาเป็นเงินโบราณหรือว่าอลูมิเนียม ขาปิ่นโตอะไรเงี้ยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มารัดอย่างนี้นะครับ ไม่มีสนิมเลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ สุดยอดนะครับ โอ้โห ดูเขาทำนะครับ นี่นะครับ ช่างแบบโบราณโบราณนะครับ เล่มนี้นะครับ เป็นของหลวงพ่อเทศนะครับ วัดสระทะเลนะครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมาสายเอเชียนะครับ ไม่ห่างจากถนนสายเอเชียนะครับ นี่นะครับ โอ้โห วัดของท่านใหญ่โตมโหฬารนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ สวยงามมากนะครับ หลวงพ่อเทศนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นอาจารย์นะครับ ของหลวงพ่อเดิมอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่ไปร่ำเรียนวิชาจากนะครับท่านนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นลูกศิษย์นะครับ นี่นะครับ ไปเรียนวิชามีดหมอสมุนไพรนะครับ คาถาอักขระต่างๆนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ดูที่เหล็กนะครับ นี่นะครับ เหล็กอาถรรพ์นะครับ มวลสารต่างๆนะครับ นี่นะครับ จะออกคำๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ 100 กว่าปีนะครับ ดูครับ แน่นปึ๊กเลยนะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ นี่นะครับ นะครับ โอ้โหนะครับ ของหลวงพ่อเทศนะครับ วัดสระทะเลนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ดูดีนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ เอกลักษณ์ของหลวงพ่อเทศนะครับ นี่สุดยอดนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเทศวัดสระทะเลก็เหมือนกันนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครอง ป้องกันภัยร้ายต่างๆนะครับ ป้องกันพวกผีปีศาจ พวกคุณไสย พวกมนต์ดำ พวกปล่อยของนะครับ ลมเพลมพัดอย่างนี้นะครับ โอ้โหนะครับ มีไว้ติดบ้านติดรถนะครับ ป้องกันนะครับ ภัยร้ายต่างๆนะครับ นี่นะครับ แม้แต่สัตว์ร้ายอสรพิษต่างๆนะครับ จะไม่เข้ามากล้ำกรายในครอบครัวและชีวิตของผู้ที่ถือครอบครองนะครับ นี่โอ้โหนะครับ ดูสุดยอดนะครับ เล่มนี้ 15 นิ้วนะครับ เฉพาะใบ 9 นิ้วนะครับ นี่โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ วันนี้เอามาให้ชมกันสองเล่มนะครับ เรียกว่าของอาจารย์และก็ของลูกศิษย์นะครับ นี่นะครับ มีดของหลวงพ่อเทศวัดสระทะเล แล้วก็ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 0885861329 นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามไว้นะครับ เผื่อคลิปข้างหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับท่านที่จะขอรูปเพิ่มเติมนะครับ ก่อนตัดสินใจนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 0885861329 นะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ แอดไลน์ขอรูปเพิ่มเติมนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ